รับพรจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทกันนะคะเพื่อนๆขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้หลวงปู่เมตตาให้พรค่ะ